สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้หน้าท้องสวยๆแต่ไม่อยากทำท่าครันช์ให้เจ็บหลังเจ็บคอนะคะ วันนี้ดาวมีท่าออกกำลังกายค่ะ รวบรวมนะคะ เล่นท้องแบบเน้นๆเลย 20 นาที และท่าไม่ซ้ำนะคะมาให้ทุกคนลองกันค่ะ และใช้แค่บริเวณของเราเท่านั้นนะคะ และนอกจากที่คุณออกตามคลิปนี้แล้วนะดาวอยากให้คุณนะคะ ควบคุมอาหารนะคะ กินคลีน แล้วก็ถ้าอยากเห็นผลลัพธ์เพิ่มเติมในส่วนของการลดพุงเนี่ยให้กินแบบ 16/8 ไปด้วยนะคะทำ IF ควบคู่ด้วยเนี่ยก็จะเห็นผลลัพธ์มากขึ้น และการันตีค่ะแค่ 14 วันเนี่ยพุงของคุณนะคะจะค่อยๆลีนขึ้น แล้วก็พุงจะยุบลงนะคะ ลองทำดูค่ะ เพราะว่าหลายคนที่ดาวแนะนำแบบนี้ไปเนี่ยเขาเห็นผลลัพธ์เยอะกลับมาขอบคุณดาวเยอะมากนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะออกกำลังกายตามแล้วก็กินคลีนทำ IF ด้วยค่ะ และในวันนี้เนี่ยดาวใส่ชุดออกกำลังกายสวยๆรองเท้าคุณภาพดีจากแบรนด์ On Thailand นั่นเองค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะ คุณภาพเนื้อผ้าเสื้อผ้าของเขาเนี่ยคือดีมากๆเลย ใส่แล้วระบายเหงื่อได้ดีไม่อับชื้นนะคะ แล้วเนื้อผ้าเนี่ยนุ่มๆนะคะ ใส่แล้วรู้สึกว่ามันสบายตัวมากๆเลยค่ะ และสำหรับรองเท้ารุ่นที่ดาวใส่นะคะ ก็คือเป็นรุ่น Cloud Flow นั่นเองค่ะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าเขาใช้โฟมที่เป็นชนิดพิเศษเลยค่ะ ที่จะช่วยลดแรงกระแทกของเราได้นะคะ ก็จะช่วย save ข้อเข่าเวลาที่เราออกกำลังกายได้ดีมากขึ้น และด้วยความที่ว่าเขาออกแบบให้รองเท้าเนี่ยคือเข้ากับสรีระเท้าของเรานะคะ เราจะออกกำลังกายได้นานขึ้น แล้วมันก็ไม่อับชื้นไม่คับนะคะ ใส่สบายออกกำลังกายได้นานเลยค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังใช้วัสดุรีไซเคิลในการทำรองเท้าอีกด้วยนะคะ ก็ถือเป็นอีกทางหนึ่งที่เราสามารถที่จะลดโลกร้อนได้เนาะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจรองเท้าออนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ในแคปชั่นได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายของวันนี้กันก่อนเลยค่ะ
สำหรับท่าแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นท่า lunge with high knee นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทีละข้างกันนะคะ ท่านี้เนี่ยก็จะโดนเน้นๆเลยค่ะ ในส่วนของต้นขา ก้น และหน้าท้องนะคะ เวลาดึงเข่าขึ้นมาให้เราดึงขึ้นสูงๆค่ะ เพื่อให้โดนหน้าท้องมากขึ้น ท่าในวันนี้นะคะจะมีทั้งท่ายืนและท่านอนค่ะ บอกเลยนะคะว่าโดนหน้าท้องครบทุกกล้ามเนื้อแน่นอนค่ะ เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับข้างนี้ต่อไปเราสลับข้างกันค่ะทำท่าเดิมได้เลยนะคะ เวลาทำอย่าลืมเกร็งหน้าท้องหายใจออกตอนที่เราออกแรงก็คือช่วงจังหวะที่เราดึงเข่าขึ้นมานะคะ balance ตัวเองดีๆค่ะ น้ำหนักทั่วทั้งฝ่าเท้านะคะ ต่อไปค่ะ เราจะดึงเข่าขึ้นมาทีละข้างแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราบิดตัวซ้ายขวานะคะ ท่านี้เนี่ยโดนทั้งหน้าท้องหน้าหน้าท้องข้างนะคะ แล้วก็หน้าท้องล่างด้วยค่ะ ถือว่าเป็นท่าที่โดนครบจริงๆนะคะ ดึงขึ้นมาบิดตัวค่ะ อาจจะไม่ต้องทำไวมากนะคะ ค่อยๆเกร็งหน้าท้องให้โดนกล้ามเนื้อ หายใจออกตอนบิดนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะแทงเข่าขึ้นทีละข้างนะคะ ท่านี้เนี่ยก็จะย้ำๆให้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าท้องล่างนะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ย้ำเลยค่ะ 2 แล้วก็ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราทำทีละข้างจะได้โฟกัสได้ตรงจุดค่ะ อีกนิดเดียว เรียบร้อยค่ะ เตรียมตัวสลับข้างกันเลยนะคะ ยกเข่าขึ้นมาสูงๆให้แตะศอกนะคะ ยิ่งสูงได้ยิ่งดีค่ะ จะได้ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องมากขึ้น ต่อไปนะคะเราจะมา cardio ด้วยค่ะ ด้วยการดึงเข่าขึ้นมาไม่พอนะคะ ให้เราชกไปข้างๆแล้วกระโดดด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองกระโดดไม่ไหวเจ็บข้อเข่าเนี่ยก็สามารถทำแค่ดึงเข่าขึ้นมาสองข้างแล้วก็ชกได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไหวมาค่ะ burn ไขมันไปด้วย จะได้เห็นหน้าท้องไวๆ ต่อไปสลับข้างกันค่ะ เก่งมากเลยนะคะ โอ้โห ท่านี้เห็นง่ายแต่ก็เหนื่อยเหมือนกัน ไปค่ะ ตอนนี้ heart rate ขึ้นแล้วนะคะ อย่าหยุดค่ะ ดึงขึ้นมา ชก หนักแน่น เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอามือเนี่ยประคองที่ศีรษะค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเนี่ยหุบแขนเข้ามาแบบนี้นะคะ พร้อมกับทำท่า crunch ค่ะ เหมือนว่าเราจะเอาศอกแตะกับเข่านะคะ ท่านี้นะคะจะคล้ายๆกับท่า crunch บนพื้นค่ะ แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันยืนนะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาสลับขากันนะคะ แล้วก็เป็นท่า knee tuck นั่นเองนะคะ ท่านี้จะมีการกระโดดนิดนึงค่ะ สำหรับใครที่กระโดดไม่ไหวนะคะ ยกขึ้นมาทีละข้างก็พอนะคะ แต่บอกเลยว่าใครที่ทำตามเนี่ยคือจะลดไวมากนะคะ เพราะว่าท่านี้ cardio แบบสุดๆไปเลยค่ะ เวลาลงนะคะ ลงด้วยปลายเท้าค่ะ จะได้ save เข่ามากขึ้น ฮึบไว้ อย่าเพิ่งหยุด ท่านี้โหดจริงนะคะ แต่ว่าอยากให้ทำอย่างเต็มที่ อีกนิดเดียว อย่ายอมแพ้ ขึ้นมา ดีค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ใครที่ฝืนทำจนจบท่านี้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ มาชิลๆกันนะคะ ท่านี้พักไปในตัวค่ะ เป็นท่าโททัชนะคะ สลับกันเลยค่ะ มือแตะกับปลายเท้านะคะ ถ้ายกไม่สูงอาจจะไม่โดนท้องนะคะ ฉะนั้นยกขึ้นมาให้ขนานกับพื้น ให้มือเราสามารถแตะได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่า Wood Chop ค่ะ ท่านี้ก็จะเป็นการ cardio ในตัวเช่นกันนะคะ ท่านี้โดนสุดๆในเรื่องของ หน้าท้องข้างๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราทำทีละข้างนะคะ เพื่อให้โฟกัสได้ดีที่สุด นอกจากที่คุณจะได้หน้าท้องแล้วเนี่ย สิ่งที่จะได้นะคะ ก็คือต้นแขนไหล่นั่นเองค่ะ อีกไม่กี่ท่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปในท่านอนแล้วนะคะ สู้ๆค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะทีนี้ เต็มที่เลยนะคะ เต็มที่ เพราะวันนี้เราจะไม่ได้ทำแต่ละท่าซ้ำนะคะ เราจะทำรอบเดียวเลย ฉะนั้นอยากให้ทุกคนตั้งใจนะคะ ฟิตไปด้วยกัน มายกขึ้น อย่าแผ่ว ห้ามขี้โกงนะคะ ขึ้นมาสูงๆ เหวี่ยงเลยค่ะ อีกนิดเดียว เยี่ยมไปเลยค่ะ โอ้โฮ สุดยอดนะคะ ใครที่ทำจบแล้วนะคะ มาต่อกันค่ะ ใครไหวนะคะ ที่เซตที่2กันเลย เซตนี้เนี่ยเราจะเป็นท่าที่อยู่บนเสื่อทั้งหมดเลยนะคะ จะมาในส่วนของท่าแพลงค์เลยค่ะ ท่าแรกของเรานะคะ บิดซ้ายขวาค่ะ โดนหน้าท้องสุดๆเลยนะคะ ท่านี้ ใครที่เป็นมือใหม่อาจจะรู้สึกว่ายากนิดนึงนะคะ ถ้ายากเนี่ยให้เราทำช้าๆ หรือเราสามารถเอาเข่าของเราเนี่ยแตะกับพื้นได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ศอกของคุณนะคะ กับกล้ามเนื้อไหล่เนี่ยก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เราจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเราเบามากขึ้น หน้าท้องจะเกร็งมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นวันนี้เอาให้ ไหวก่อนนะคะ แต่อย่าหยุดค่ะ สำคัญมาก ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นท่า plank นะคะ walking plank นั่นเองค่ะ ท่านี้นะคะ เราจะเพิ่มเติมในส่วนของการยกขาสลับมาด้วยนะคะ เพื่อสร้างความท้าทายให้กับเราค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดนะคะ อย่าให้ก้นดรอปค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ เดิน จากนั้นยกสลับ โอเค เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเนี่ยเราจะทำท่านี้กันเลยนะคะ ท่านี้เนี่ยจะมีการกระโดดด้วยนิดนึงนะคะ แต่บอกเลยว่าโดนหน้าท้องสุดๆเลย เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาทรมานตัวเองกันต่อนะคะ ท่าแพลงของเรายังไม่จบค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะทำท่านี้เลยค่ะ เป็นท่า Bear Walk นะคะ เราจะให้เข่าของเราเนี่ยขึ้นจากพื้นไว้ตลอดนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะพักค่ะ พอถึงข้างบนแล้วพักได้ ถึงข้างล่างแล้วพักได้นะคะ เดินขึ้นมาค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดนะคะ ท่านี้เบิร์นหนักมากค่ะ ทั้งหน้าท้อง ต้นแขน ไหล่ ต้นขานะคะ ถือว่าเป็นอีกท่าหนึ่งที่โดนทุกส่วนจริงๆค่ะ ต่อไปพลิกตัวค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราจะเน้นๆให้ในส่วนของ หน้าท้องล่างค่ะ ท่านี้นะคะ เริ่มด้วยท่า V crunch กันเลย จะยากนิดนึงนะคะ ก็เลยเอามาไว้ข้างหน้าๆเนาะ เรายังทำไหวกันอยู่นะคะ เหยียดขาออกไป แล้วก็กลับมาค่ะ แตะที่เท้านะคะ ท่านี้ยิ่งเราเอาขาต่ำเนี่ยมันจะยิ่งยากค่ะ ส่วนใครนะคะที่ทำไม่ไหว เอาเท้าเนี่ยลงพื้นได้เลยนะคะ ใครไหวยกเท้าไว้ค่ะ อย่าให้แตะพื้น สุดยอดไปเลยค่ะ ต่อไปนอนลงไปนะคะ จากนั้นเราจะยกตัวขึ้นมานิดนึงค่ะ เหมือนเป็นท่า crunch นะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยแตะที่ข้อเท้าซ้ายขวานั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าทำท่านี้แล้วเมื่อยคอเนี่ยให้เราเอามือประคองคอแล้วก็บิดซ้ายขวาได้นะคะ ผ่านไปแล้วค่ะ ยืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะเป็นท่าที่เราจะดึงขาเข้ามาทีละข้างนะคะ แล้วก็ปรบมือข้างล่างค่ะ ท่านี้นะคะจะคล้ายๆกับท่า Bike Crunch ค่ะ จะต้องเอนตัวนิดนึงนะคะ 45 องศา เราจะได้ใช้หน้าท้องมากขึ้น เหยียดขาออกสุดๆนะคะ ดีมากค่ะ อีกนิดเดียว ทำได้ ต่อไปนะคะ มาต่อกันที่ท่า Bike Crunch นั่นเองค่ะ ประคองที่ศีรษะนะคะ จากนั้นดึงขาเข้ามาทีละข้างค่ะ ท่านี้นะคะ เราจะมีการพักระหว่างแต่ละการเปลี่ยนซ้ายขวาด้วยนะคะ เอาเท้าเราวางได้เลยค่ะ เพื่อให้มันง่ายขึ้น แต่ใครที่ไหวนะคะ อยากให้โดนให้มันหนักกว่านี้เนี่ย ก็ทำต่อเนื่องได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะยกขาของเราเนี่ยขึ้นมาทีละข้างนั่นเองนะคะ ท่านี้พยายามกดหลังนะคะ ให้ติดกับพื้นตลอดนะคะ จะได้ไม่ปวดหลังล่าง ดาวชอบกางเกงขาสั้นตัวนี้มากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าดาวออกกำลังกายแล้วมันไม่โป๊นะคะ เพราะว่าตัวชั้นในเขาเนี่ยคือมันยึดกับขาได้ดีมากๆเลย เป็นชุดจากแบรนด์ On นะคะ สำหรับใครที่สนใจเนาะ ตามไปซื้อกันได้ สุดท้าย โอเคเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ท่านี้เตรียมใจนิดนึงค่ะ เพราะเราจะทำท่า side plank นะคะ side plank ตรงนี้เราจะทำแบบ static ค่ะ ก็คือเราจะทำแบบไม่ดิ้นเลยนะ ก็คือค้างไว้ที่ตำแหน่งนี้เลยค่ะ ยกสะโพกขึ้นนะคะ จะทำให้เราโดนในส่วนของลำตัวข้างๆมากขึ้นนะคะ หน้าท้องข้างๆมากขึ้นนั่นเอง ยกก้นขึ้นไว้นะคะ เริ่มเบิร์นแล้ว ท่านี้แขนก็จะสั่นนิดนึง เกร็งไว้นะคะ เกร็งไว้อย่าปล่อย ใครที่เป็นมือใหม่นี่น่าจะทำยากอยู่นะคะ แต่ว่าเอาเข่าวางได้ค่ะ ถ้าไม่ไหวจริงๆ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะสลับข้างกันนะคะ เกร็งตัวไว้นะคะ อย่าให้แขนสั่นจนเกินไป การเกร็งหน้าท้องจะช่วยได้ค่ะ เริ่มเลยนะคะ 40 วินาที ไป ยกก้นไว้นะ จะได้โดนหน้าท้องข้างๆ อย่าให้ก้นตกค่ะ ยกไว้ ยกไว้ เราจะใกล้ความจริงแล้วนะคะ นับถอยหลังแล้ว อีกนิดเดียว ฮึบ เก่งมากเลยค่ะ โอ้โห ปรบมือให้ตัวเองนะคะ ใครที่ทำได้ ต่อไปค่ะ เราจะทำท่า reverse plank นะคะ ท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าสุดท้ายของเราในวันนี้เลยนะคะ ฉะนั้นอยากให้ทุกคนทำได้อย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าเอาก้นลงบ่อยนะคะ ขึ้นไว้ค่ะ ขึ้นเสร็จแล้ว ลงตามดาวเลยนะคะ อย่าให้ก้นลงก่อนดาว ทำพร้อมๆกันค่ะ reverse plank dip นะคะ ท่านี้ สุดยอดมากเลย สู้ๆค่ะ อีกนิดเดียว
ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายของเราในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ 20 นาทีผ่านไปไวมากรู้สึกว่าหน้าท้องเมื่อยสุดๆเลยใช่ไหมคะก็ใครที่อยากเห็นผลลัพธ์อย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็อาจจะต้องทำตามคลิปนี้ได้อย่างต่อเนื่องนะคะแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าออกกำลังกายคนเดียวแล้วเหงา ทำได้แป๊บๆเดียวก็หลุดเนี่ยดาวแนะนำกิจกรรมใหม่เลยค่ะ เป็นกิจกรรม On Fit Challenge นะคะ ที่ขอท้าทุกคนเนี่ยมาเสริมความฟิตความแข็งแรงนะคะ และไม่ว่าคุณจะเป็นสายวิ่งหรือว่าสายออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถเข้าร่วม challenge นี้ได้เลยนะคะ ซึ่ง challenge นี้น่าสนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วงที่คุณเข้า challenge เนี่ยสามารถสะสมคะแนนความฟิตได้ 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกค่ะก็คือสะสมระยะทางเป็นกิโลเมตรนะคะ อันที่ 2 ก็คือสะสมเวลาเป็นนาทีนั่นเองค่ะ และถ้าหากว่าคุณสะสมคะแนนพวกนี้ได้ตามเป้าเนี่ยก็สามารถที่จะลุ้นรับรางวัลต่างๆ ได้อีกด้วยนะคะ และกิจกรรมนี้เข้าร่วมได้ฟรีค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถสมัครได้ในราคา 450 บาทเท่านั้นนะคะ เสื้อเท่มากเลย สามารถใส่ออกกำลังกายได้เลยนะคะ และช่องทางการเข้าร่วมเนี่ยก็คือที่เพจ On Thailand นะคะ หรือ www.thai.fit ค่ะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะ รีบๆเข้าร่วมนะคะ เพราะเขาเปิดแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้นดาวกลัวว่าคุณจะพลาดค่ะ ยังไงวันนี้ดาวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ